วันนี้สัพปกอดเกี่ยวก่อนเก่าบ่มีสูตรลำนิท่านสมโมดดอกมวลเมามาเลื่อย สมมุติน้ำไปตามเรื่องออกมาล้ำนอเปลี่ยนพอพอใหญ่ขาออกมาต่อฉากไว้ในคืนนี้ให้เจอจำแน่เด้อฝากไปเบิดทุกกรรมแฟนน้องพี่ผู้เคยฟังขอกำลังแรงใจให้เติมเต็มอย่าไม่มัง เอียงหูมาทั้งพี่คอยฟังเอาให้แจ้งแจมผู้พ้นเติมแต่งแต้มสิไขแย้มบอนนิทานผมหักเน่าอยู่บ้านขนานซื้อคือนาฮีเมียหักแมนเท่าบุญมาหักตายป่าแต่นานแล้ว จากว่ายามใดแล้วสิตายตามเมียคือว่าสังขารแก่ไว้จะลาหูตาลายบ่ขาวแจง คือยังน้อยหนุ่มขนอง เดนอนี่ พรใดอันดีเลิศจงบังเกิดแก่มิตรหมอแคนแฟนหมอลำสุผู้สุคนเด้อที่มาให้แรงเชียร์แรงใจกับทีมงานเสียงสะกิดใจและกับคุณท็อปธนาชัยโตผู้ขามีนี่มีชื่อว่าพอใหญ่หาเมียหักแมนเท่าบุญมาหักตายป่าแต่นานแล้ว
ตายแล้ว
เดี๋ยวนี้มีบุตรตายแก้วสองคนได้หักห่อความหวังผู้เป็นพออยากอาศัยลูกเต่าถึงย้ำเถ่าแก่ชรา เป็นพอหมายเมียตายสันดีพี่น้องอีแม่เอ้ยมันเป็นแต่อัศจรรย์ใจคักจังใดมาเป็นกำผ้าบาดเถ่ามีลูกชายอยู่สองคนลูกชายใหญ่นั่นเป็นบักสีบูเมียมันนั่นชื่อว่าอีรัตสามีส่วนว่าลูกชายหลานั่นเป็นบักนาทีเมียมันนั่นเป็นอียาใจ ตั้งแต่กีบแต่ก่อนแม่ใหญ่เอ้ยตั้งแต่เมียข่อยบ่ทันตายนี่พร้อมโผโสใส่ฮักหักหักบักสีบูกับเมียคันลูกไผ่เว้าหยังเข่าปั๊บนี่เข้ากันปานหมาข่อยนี่นี่เว้าหยังบ่ได้เลยผู้เป็นพ่อนี่ได้หวานอมขมทมถิ่มมาจนต่อไปผู้เป็นพ่อนี่ให้นาสาโทนี่โอนในมันเบิดแต่ว่ากับว่ายังดอกลูกเต้ากระไดมันก็ขายกินขายเหรียญได้จะได้ยินคนเบาคนว่าว่าตันต่อไป
เป็น เอา เอาจมลงไป
ไม่หยัง
ร่มเขาท้องตายนะกะใคร
กูก็จมนี่ล่ะลูกเต้าเพราะเป็นเก้าเป็นกระบวนสันได้นำ
เอ้ย พ่อ
อืม
เจ้าบ่เหงาติ
กูก็เงายุ่นแหละกูก็อยู่ผู้เดียวเนาะมันก็จังถามแปลกๆอีห่านี่ก็ได้
อีแม่ตายป้าแต่หลายปีแล้ว
ก็จังว่า
เจ้าบ่คิดอยากได้เมียใหม่มาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าซอยบ่พอ
โอ้ยแต่แห้งกูจะเหี่ยวกับบ่มีอีปอบลงโคลนมึงเลยเหรอ
เอา ว่าจังว่าเอาเมียมาเจ้าก็สิหวังสี่อย่างเดียวหั่นเหรอ
เอาจะเอามาหยังฉันเท่าแล้วจะมาเป็นหมู่กันฉันตี้
เอามาเปลี่ยนหมู่พ่อได้ปากได้เว้าแล้ว
โอ้ยกูก็คืดอยู่เด้อน้ำพลังเทียกูก็นอนอากาศเย็นๆกูก็คืดอยู่ครับเพราะได้มีคนกอดนี่ว่าจันดอก
พอ ขันเจ้าอยากได้ลูกได้เมียขันเจ้าอยากได้เมียมาเติมเอาแม่มาเลี้ยงมุกข่อย
อืม
เจ้าจะไปหาเอาอยู่ไก่เด้อ
เอาเอาอยู่ใส่ขันอยู่ใกล้ๆ
เอาอยู่ใกล้ๆมอมอแถวดอนโมงหนองเลือนี่ก็ได้
โอ้มันจะไปง่ายมาง่ายเนาะ
มาจังไปง่ายมาง่าย
ลักษณะเมียเอาผู้จังใดบ่เนี่ยเอามึงว่า
เอาลักษณะเมียผู้เลี้ยงลูกดีผู้ตุ้มลูกง่ายเอาผู้สีอัวอัวจักหน่อย
สีอัวอัว
สีอัวอัว
โอ
ปาก้จูจู
ปากจูจู
แก้มแดงๆผมสันๆมัดแกะจักหน่อยดอกพอ
แก้มแดงแดง เอา ผู้ใดล่ะเดี๋ยวนี้ มึงหูจักซื้อมันบอ
พอ
หืม
เบ้าตรงๆแกล้งๆรถเนาะ
อ่ะ
เข้ามาเอากันบ่พอ
อีหากินข้อหอยมึงเอ้ย
อย่าง
ไทยดอนมงกะซาเท่าแล้วพ่อเอากับลูกก็ออกข้าวเท่าแล้ว
โอ้ลักษณะนี้จะบ่มัก
โอ้ยกูบ่มัก
เอารอบแป๊บ
กูบ่เอาหรอกกูบ่อยากได้เอามาอย่างเอามาปากเปียกปากยากลูกเมียกระได จะมาสิเอามาอีหยังกูอยู่ผู้เดียวกูก็สบายใจกูอยู่มิดหูคือหยังนี่ตัว
จังสีจะมักไป
ไม่หยังน่ะ
ปาน
มึงคิดว่ากูมาคนมีปานติ
เออ
โอ้กูบ่มักเด้อคนมีปาน
เนี่ย
กูยาน
<laughs> เจ้าย่าน
เออแต่อยู่หันผู้เดียวกับพ่อแห้งแล้วกูกูจิคานฟังกูหนวกหู
พ่อข่อยเมีย
บ่เมียจังได้กูแหงเมียก็มึงเลี้ยงน้องนุ่งน่ะมึงคือบ่บอกบ่สอนเขาแน่บักสีโบกับเมียนั่นน่ะพอผู้เป็นเก้าพอผู้แม่สังพอผู้เขาพยุทธงยุทธาจังเป็นเก้าจังส่งเขาส่งน้ำกู
ข่อยมาแต่เฮียนบักสีบูเดี๋ยวนี้
มันสั่งความมาหากูบ่หาเนี่ย
มาอะไรข่อยบ่ตายจังยัง
มึงไปหาน้องมันว่าจังได
ข่อยไปขอเงินมันข่อยไปทวงหนี้เมียมันพร้อม
เอาเขาไปเฮ็ดหยังไอ้มึงมึงจังได้ไปทวงหนี้น้ำเขา
มันเป็นหนี้ข่อย
มันเป็นหนี้มึงตะเหิง
มันอยากไขโลกข่อยแล้วมันบาจ่ายสิบห้าบาท
โอ้ยอีสันดานยางดีเลยมึงก็ไปเรียนน้ำเขาติฮะเนี่ย
ข่อยไปเบิ้งข่อยลงห้าบาทนึง
นั่นละลงหาบาทกะเรียนคือเก่าล่ะเพียงบ่บอกน้องบอกนุ่งเจ้าของเป็นใหญ่เขาอ่ะ
บ่บอกจังเลยข่อยบอกมันสุดตา
มันบ่แมนบอกจังสันบอกว่าอย่าเหรียญอย่ากินกูเคยหามันแล้วมันบ่ฟังความกูมันอยากได้หลายอีรัศมีลูกบักดีขี้ข้านไงเนี่ย
แม่นเจ้าสิอมผ้าแปดวัดมาเบาตูมันฟังมันก็บ่เอาความเจ้าดอกเล่นผู้ละวงผัวเล่นวงหนึ่งเมียเล่นวงหนึ่งพอเอ้ยข่อยอยากให้เจ้าไปเห็น
เป็นเก้าเป็นกระบวนฟูนี่
ทุ่มในบ้านตายมันไปโลดมันได้ยินว่าเฮียนใดตายมันฟ้าวไปตั้งวงถ่า
กูก็คือจังบ่พามันเล่นสันเดมันมันได้เล่นได้ไผกูมั่งเนี่ย
มันมากปัน ข่อยว่าสมพ่อใจมันอยากกินข้าวใบไฮโลผุนพอ
จังพาแม่มึงกิน
พอเอ้ยเมียอยู่วงหนึ่งผัวอยู่วงหนึ่งข่อยไปจอดทั้งหลังมันนั่นสิเนาะผู้ผัวมือขาหลังดิ
เออ
ยักนั้นแม่เน่หันเอานั้นแม่เน่สินะป้อมยัดใส่ถุงสิละพอ
มึงก็คือบ่บอกมันฮะเนี่ย
บอกมันจังไหนข่อยเป็นผู้รักเงินในถุงทั้งหลังมัน
เฮ้ยพ่อบันกันนะชูนั่น
พอ
ไม่หยัง
เจ้ากินข้าวไป
กินจังไดกระทาเขาบอกนาทีแต่เขามาส่งทุมือได้แหละกันบ่มีเขาจะได้กินติ
เอาข่อยเห็นน้ำกินไว้เจ้าคือบ่เปิดเบิ้งฝาสิ
มึงได้หยังกินนั่นน่ะ
เอาที่แรกข่อยสิไปใส่เบสคนขี่กระเดียนแล้วแล้วไปใส่เบสไว้ซี่หลัง
โอ้ได้บ่ล่ะล่ะ
ป่าบ่กินจักหลัง
มึงยังยัง
ข่อยแล้วขี่กระเดียนเรามาปนไว้หัน
พ้นจีไก่เดียน
เออ
มึงใส่ข้าวขวจักหน่อยเดี๋ยวมันตั้งแขนดี
ใส่ทวนลวกผักกระเดาคนนี้พอ
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละแนวกูมากินเพราะมันแล้วคาบ
แขนดีดี
เพราะมันแล้วคาบมึงเสาจังหาแนวกินไหม
<laughs> เออ
เออนอล่ะเนาะ
จ้า
พอ พอเอ้ยพอ เจ้านอนไปพอ
โอ้ยบ่ทันนอนเด้นั่งโศกันอยู่นี่
บ่ทันนอนอยู่อย่างใจ
บ่ทันได้นอนดอก
ผมว่ามันเจ้านอนแล้วสันเดพอ
ว่า จะมาตั้งเงี้ยนสิละ
ที่ โอ้กูว่ามันสูบ่มา กูก็นั่งเรียนอยู่นี่แล้ว
พอเอ้ย
อืม
สิบ่มาได้จังไดย่าใจเมียผมนั้นแต่งแนวอยู่ในกินถาเจ้าแต่เป็นเว้นผลเดพอ
โอ้อียาใจมันแตงเนี่ยอยู่เนี่ยกินมา
แม่นแล้วครับพอ
มึงได้หยังมากินแรงล่ะอีนาง
พ่อปู
นะ
เอาแนวกินมาทรงเจ้าหลายอย่างแต่แนวมัก
อืม
มีลวกผักหนึ่งป่าตำแจวบองให้ล่องจำ
โอ้
จางหรือเข้มวานันยตีนางทอนอพอ
อืม
มืออื่นนางสิไปเอาปลาคออยู่แก่หน้าโฮมกกว่ามาตอนเจ้าก่อนสวยเด้อพอเด้อ
โอ้มึงเห็นว่าพวกเขาเป็นก้าวเป็นกระบวน
โอ้ย แม่ป้า
แม่ป้าแม่มึงตี
นี่หยัง
เมียน้องชายก็เอิ้นหน้าเอิ้นอาถึงตัวอีหามึง
โอ้ยเอิ้นหน้าเอิ้นอา
เอาไรสักกับบ่ถือน้องอีบ้านี่บ่ได้อะ
อันหน้าอาแม่ป้า
แม่มึงเอิ้นโตดเลย
ได้หยังมากินเกาะ
หนึ่งปลาลวกผักจ้า
หนึ่งปลากับรวกผัก
อืม
เยส
คือเห็ดแต่แนวเก่าๆเท
มึงเสียมันเฮ็ดหยังฉันมันก็มีจังซี่
เป็นหยังจังมาหนึ่งผักแล้วก็รวกปลา
ปลานั่นเขาไว้ต้มไว้ออมไว้ปิ้งไว้ย่างไว้หมก
เรอ
เออ
อา มือเสียไปเอาปลาคอวะตี
อืมปลาคอน
โอ้ไปเอาปลาคอนฉันไปเห็นไปแล้ว
เห็นอยู่ไทย
เอาอยู่แก่หน้าพ่อใหญ่มี่เห็นดิ
อ๋อหน้าพ่อยังมี
เออ
ยุติดกันกับแดดไอ้ที่ดีโอ้
ฮะแล้ว ผู้จักคักไปนี่เป็นหยังจังบ่ไปยุกกลมสำรวจทีน้ำเขาพุ่น
<laughs> กูเคยไปอยู่แต่เป็นเบานะ ผู้ได้กินนี่แหละมันถูกต้องแล้วเอาเมียลูกหล่ะการเอาเมียอยู่ซ่อนต้องหาเบิงผู้มันดีหาผู้มีศีลธรรมบ่เสื่อมซึมลืมเนี่ย
ห่วย
จังสิเป็นเมียแท้บ่ยิ่งเสียยิ่งเป่ายิ่งผู้เอาน้องแต้มสาแล้วจังคอยเอาคำโบราณเพิ่นกล่าวว่าให้ยิ่งไตคำผัวยิ่งบ่กลัวเจงขามหีดของสองสันบ่ฝันหาจะฝันพอฝันบ่พอจะฝันตื่นแม่นเช้าขึ้นในละเว้นแม่นแสนมือให้ลวงกายแม่มึงตีผ้าฟันใส่เบ้าเนี่ย
เจ้าก็เว่าไปจากว่าจากโคตรเป็นตะฟ้อนใส่ให้เว้ย
กูสอนน้องนี่เนี่ย
ภาษายังฟ้อนใส่เบ้า
ฟังสำนวนส่วนหาย
เอาคือจังอียาใจเนี่ยมันถูกแล้ว
กำไฟสีบูหลวงมาถึงเฮือนสันที่สถานเนายัง
อันแม่สูยังยังสิดีใจ
มาถึงแค่ห่างห้องบอนบิดาเนาอยู
แต่คันตาได้กินน้ำน้อง
่เปิดประตูเงียกเอิง บิดาเจ้า อยู่บ่น้อง โอ้ยนอพอเอง
จังกินเป็นจังไดล่ะน้ำไหลบ่ในไหนาก็ได้
หลายตัวพอ
โอ้เขาให้สะแบงมันครับมันพ่อเจียวสู้กับเจียวจะปล่อยมันล่ม
พอ
เขางามปีแล้วสันเดีย
พอ อู้เสียงไผ่เดินคือโสกันหลายคนแท้
โอ้เสียงคนนี่ล่ะหมาบ่เบาบ่เปลี่ยนดอก
ห่วย พอ
อืม
มันคือเสียงบักซีบูเท่
กูก็บ่จักมันบ่มาหากูโดนแล้ว
คอยบ้านบ่มาดอกมันบ่มีเงิน
ฮะ
คัดเว้าพื้นบักซีบูนี่เด้อพอเด้อ
ไม่หยัง
เห็นห้อยยางออกก่อนข่อยพระอยากเต้นความพุ่น
เอามึงจะเต้นขวมห้อยมันเฮ็ดหยัง
ล่ะเอ้ยนาทีมึงอย่าเอามันเป็นตัวอย่างเด้อ
มึงสั่งแหงติ
สา งสั่ง
โอ้สร้างบักสีบูน่ะ
เมียมันยังเป็นแต่สร้างอีหนาปะหมอสีหัน
มึงจะได้จังหวะจังสัน
เฮ้ยหน้าผากว่ามันเต็มตอดไข่อุ่มทุ่มอยู่
โอ้เป็นปานนั่นน่ะน้ำ
เป็นปานนั่นละ
คนก็เว้าพื้นบ้านนี่
เว้าพื้นเว้าขวัญลินไฮโลเทิงผัวเทิงเมียความซัวกว่างอยู่หันเบิดคอยอยากหู้อยู่ว่าตะกี้เจ้าขี่ป้อนมันติมันขึ้นมาซัวเถอะสดิ
เออ เอาล่ะกับลูกกูคือเก่า
ขนาดคอยเป็นลูกเก็บมาเลี้ยงนี่คอยยังหูจักบุญตัวบุญแท่นคุณ
เออเอาล่ะน้องน้องอย่าว่าน้อง
อ้ายน้องพอมันน่ะแล้ว
เออเอาล่ะคอยเว้า
คอยมานับได้มันก็เทียบักสีบูขนาด
น้องคือเก่าล่ะ
คอยไปล่อเอาเงินมันลอยหนึ่งมันกับว่าให้คอยตัวว่าเจ้าปวด
น้องอย่าว่าให้น้อง
บอกมันตายโลด
เอามึงบ่ย่านมันสิเว้าอยู่เดียวเนี่ย
โอ้ยก็ยายมาจากเป็ดสีบูพูนา
โอ้บ่ย่านเลยวันเถอะ
เอ อ
โอ้
มันสิเอาอย่างมาหยานอยู่หันน้องมึง
หัน กูควักไว้วันนี้ก็บ่ฟัง
หวัดดีจ้าหนดลา
นี่แม่
กูควักไว้วันนี้ก็บ่ฟังอีหอน
มึงมาไหวกูยัง
ไหวน้อง
โอ้ โร่พื้นคนบ่เหลียวหน้าเหลียวหลัง โอ้ยบักฮาบักตัดกระเพาะเอ้ย
ผู้ยิง
ฮะ
ผู้ยิง
เรื่องนี้มึงเป็นผู้หญิงติ
ผู้ยิง
ใส่มองไหนคือผู้หญิง พี่ หืมเดี๋ยวเถอะมึงกูจะคิดบัญชีมึงรอบหลัง
สวัสดีครับไอายสวัสดีครับพี่นาง
โอ้
สวัสดีจ้าสวัส
นาที
ดีลุง
ปาดพอ
อืม
น้องไผ่ตีนั่น
น้องไผ่อันละ
บื้อมางามเทน้องไผ่ไม่ให้ใบจักบาทเนี่ยเป็นยัง
เอ้ย บักที่หายไว้บอดเห็นไหมยามายิงกับตีนไว้มือไว้มึงนี่
อืมมันเขาคิดอยู่ที่พอ
เขาจะคืนอหย่างอยู่หัน
คิดมาคอยแล้วเนาะ
คนเบิดโลกก็จะคืนว่ามักตะมึงนี่ติเนาะ
นาที่ นาที่พ่อกับไอ้ก่อนเนาะหลายยายใจ
โอ้ของน้องของนงกับว่าเว้นเนาะมึงนี่
บอกตัวทีบตัวแดนเด้อเจ้าก็ได้
อืมพอ
ไม่หยัง
ได้หยังกินแรงอ่ะ
โอ้ขปนกับแก้วตามภาษีภาษามุตูนี่ละ
โอ้กินซ้ำนั่นแหละเนาะเจ้าเนาะมึงยางหาพ่อมึงหยังเดี๋ยวนี้
กิน
เงี้ยนแหงแคบ
ย่างไปใส่ก็ได้ตัวเฮียนพ่อกูแหม
โอ้ย ห่วยอ่า ได้หยังละมาส่งอีพ่อน่ะ
หนึ่งปลาลวกผักจ้าลุง
โอ้หนึ่งปลาลวกผัก
จ้า
อืม
คือสิเป็นปลาเข็งเนาะ
เอาก็สิว่าปลาเข็ง
คันว่าปลาเข็งกับปลาคาบของไปสลาข่อยว่า
เอา
มึงก็จะหูจักว่าปลาเข็งปลาคาบของ
เออ กูบอกเลย
ไม่ยัง
รุ่นนี้ปนินซี่พี่ค่ะ
ที่แม่นอยู่ดอกเบื้องหน้าผากมัน <laughs> พอเอ้ย
มาจังไหน
อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาก็ดีแล้วมีเรื่องสิมาปรึกษาฉันได้เดี๋ยวเนี่ย
ปรึกษาอย่างลอยวันพันปีมึงก็บ่เคยขึ้นมาหากูจักเทียวะ
ง่อยคันบ่มีธุระกับบ่มาแล้วเนาะบอกกันซะสันๆตกลงกันซะง่ายๆเนาะพอเนาะ
อ่ะมามา
คือจังสีดอกพอ
มาจังไหน
คิดบ่ออกซอกบ่พอคิดเห็นพอคนเดียว
อืม
ว่าสิขอเอาเงื่อนไปจำนองเอาเงินใส่ ขั้นมีทุนสิขึ้นให้บิดาคือว่าพอผมจงเมตตาขั้นจะบ่ซอยเท้าคงตายแท้แน่นอน ผมว่าสิขอยืมเฮือนยืมโฉนดเฮือนหลังนี้น่ะ ไปจำเพราะได้เงินได้คำมาใส่หนี้ใส่สินตอนนี้ผมกับเมียผมน่ะเป็นหนี้เป็นสินหลายพอสิว่าจังใด
ชูเป็นหนี้ก็จะให้กูนี่ตีไส้ให้ก็ได้
บอกมาเลยพอ
บาทได้สลึงได้ก็จะแม่นแต่ตะพอตะแม่ที่น้ำเก็บน้ำเมียนบักสมองหมา
ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
ห่วย
โอ้ยฟัง
กูก็ศูนย์ด้วยกันเว้ย
ฟังเหตุฟังผลสะก่อนพอ
มันมีเหตุมีผลดอกกู
รัศมี บอกกับปูได้หน่อยนะ
บอกตะเลียงเงินไว้มาหากูยังเดียว
สวัสดีจ้าพับปรู
โอ้ยน้ำถือว่าถ่วมดอนมงตีนอบาดนี่ ลอยวันพันปีบ่เคยมาสวัสดีข่อยจักแท่แม่ไงสวัสดีค่ะพ่อปี กูมาบ่ถือถาดลูกไผ่แห้งเถอะ
ก็บ่ปูเลยน้องละ
พ่อปู่จ้า
ว่าจังไดล่ะ
เมื่อนี้นะลาสมีมาขออ่อนวอนพ่อปู่ให้สงสาร
เออ
อืม
พ่อได้มีเงินทุนหมุนไปไล่มือถือว่าขออาศัยเจ้าปู่ของนางอีกจากเธอ หวังว่าของสีซอยเหลือลูกไส้ใหญ่กับลูกไผ่พ่อให้ได้มีกินนอกจากพ่อปร
แมนใหู้หมู่ข่อยซะพอให้แล้วก็แล้วดอก
อีดัดจริตไงเอ้ย
เอา
กูนี่ฟังแล้วเกิดออกห้อนจากค้อนใส่กระบาลหัว
เอา
จังไดกล้ามาขอมูลกูนี่ไปจำน้องไว้
คือศูนย์บัด
เลี้ยงอันไหนกูปันให้ที่ดินที่ดอนให้หน้าสาโทกูปันให้สูขายกินเจียงมินลินทั้งเป็นหนี้เป็นสินข้อประสูมักลินจนไทยบ้านเขานายสร้างผุดตัวข้าจะบอกเรื่องนี้ฝ้าวลงเฮียนกูนี้ไปจะมาบอกโอ๊ย อีกวางแตกอีกระได ไปลงเฮียนกูนี้จะสมาบอกลำดีลำไร
ห้วยบักเท้า
อ้าวมึงก็ว่าจังสัตว์อีนม
ก็แม่นหลักกูนมบักนากูโลดนี่ ว้าวดีแล้วก็แล้วว้าวให้แล้วก็แล้วหรือมันไปน้ำส้มสูนี่บ่ฮะ
มึงจะมาพานซะน้องเด้อ
ซุ่มนั่นแล้วจะขึ้นบึ้บบึ้บ
ทำท่าเป็นทรงแรงทรงง่ายทำตัวเป็นลูกสะใภ้ที่ดี
แม่น
อยากได้มูลได้มั่ง เฮ้ยขี้เดียด
ป้าติโทษป้า ข่อยทนมาโดนแล้ว
โอ้ยเศร้าว่า
หมู่ข่อยเอาเขามาส่งพอนี่
เอาเลยอ่ะ
ย้อนว่าเราอยู่ผู้เดียวสิแต่งแรงแต่งง่ายกะยากบ่เคยได้หวังมาเอามุ่นเอามั่งอีหยังน้ำเรา
มันก็สั่งบ่อายคนแท้
มันบ่แม่นดอกคันมันบ่ฟังมันบ่มาดูปานนี้ดอก
จักอย่าง โห มีแต่ซุ่มเจ้าหนละเอาไปเบิดเอาไปล่างเอาไปพาน
นั่น
ผัวก็กินเมียก็เล่น
ป้าโทมึงสอนกูติ
เออ ไงป่านนี้แล้วยังเลี้ยงเจ้าของบ่กลุ่ม
คอยเว้ากัน
ซุ่มเจ้าบ่อยากอายบ้านอายเมืองบ่ฮะ
ป้าติโถอีห่านี่
เออ
มึงก็กล้ามาสอนกูมึงแกล้งกว่านั้นเบิ้งกูนะ
เอาเลยอ่ะ
กูจะเตะปากมันจะเพือกมันนะ
เฮ้ยจับไป
โอ้
ตบมาเร็ว
ย
หลบหลบเพราะอย่าหาหลบอีน้ำก็หลบ หลบ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าใจเย็นอย่าใจ
โอ้ยคอยเว้ากัน
ไอ้สีบู
โอ้ย
เจ้าเบิ้งเมียเจ้าดูเจ้าก็ยังเป็นโทษเลยมีหน้ากระไดโอ้ย
โอ้ย อีห่านี่ก็ขาใหญ่พอโลหนัก เฮ้ยหูจักสงวนของเจ้าของไว้แน่ บางนาที เมื่อกี้มึงว่าอย่างมึงโทษเมียกูแต่บางหันฮะ
โทษเมียเจ้าแล้วเนาะเจ้าก็เพื่อเอาไป
โอ้ย
เออมึงจะมาโทษกูเมียกูยัง
สู่ยัง
อยู่นี่กับว่าเก่งว่าโอ้
มันเป็นน้ำเมียมึงมันเป็น
ยโอ้ยตายเลยเอาละเอาละ เศร้าเนี่ย
โอ้ย
โอ้ย
เอาละ ว้าย
กูนั่งอยู่นี่กับว่าเก่งว่ายำเนาะมึงมาเป็นไห้ซะเนาะบอกหากินน้ำมึงเลย
ป้าโทษ สู้เป็นน้องตัวจะมาขืนเสียงแต่กูแต่ฮะ
ห่วย
เศร้าเบาว่ากูว่าเศร้า
โอ้ มึงอยานะกูเป็นไอ้ายมึงนะ
เฮ้ยปะคอน้อย
เอา อีหยังเกาะ
คอน้อย
ป้าดน้อยก็ได้ข้างย้อนอยู่เด้อ
กูนั่งโคโมอยู่นี่กับว่าเก่งว่ายำหมูหมาเนี่ย
เจ้าบ่ต้องเว้า มันเป็นน้ำเจ้า
มันจะมาเป็นน้ำกูอหย่าง
เอาเจ้าบ่ยุติธรรมเด้
บ่ยุติธรรมอันใดวะ
เงี้ยนจังนี่ข่อยมายืม ยืมโฉนดไปจำได้เงินแล้วคำที่มาขึ้นให้ ข่อยบ่ได้ขอไหมจะไปบ่บ่หูเรื่องฉันเฮ้
มึงคิดว่ามึงสิได้สันบ่ไปเล่นนั่นน่ะ
เอากันบ่ได้ติเลนตี
โอ้
เป็นนี่เป็นสินที่ขึ้นต่อไผ่เอาไปยืมน้ำเพิ่นเพิ่นก็บ่ให้ตลาดดอนม่วงให้เว้าพื้นคนเก่ง
ย เบิ่งดูพี่น้องมันก็จะมาขอดมาเลี้ยมเอาน้ำข่อยเบิด
เจ้าไม่ต้องเว้าหลายความ คอยเป็นลูกไส้ใหญ่ คอยต้องมีสิทธิ์มีเสียงในเฮือนหลังนี้ ถ้าคอยบ่ได้ เจ้าเห็นดีกันกับคอยแน่นอน ถูกกัน
สีบัวเอ้ยพ่อนี่ขอร้องเจ้าใจเย็นๆไว้สากอนเจ้าผู้ค้ำกำก่อนโอ้นอลายใครควร
เว้าดีมันบ่มักเด้
ม้วนสมบัติว่านั้นหลายอย่างแต่แนวปั่นแต่เมียตัวผ้าเสียเกเรเพมัง
อย่ามาว่าเมียข่อยเด้อ
กูสิว่ามันสิเป็นหยังล่ะเมียมึงตัวเป็นแม่กูตัว ว่าหูจักเฮ็ดสั่งกินท่านคือบ้านเพิ่นคันมีเงินหาเที่ยวเล่นจนไทยบ้านเขานายสั่ง
ต้องไปสนใจ
มึงว่ากูติบักเท่าฮะ
แน่นอนละ พ่อนี่จุกอ่างมั่งยินคนว่าในทั้งเสียเปลี่ยนย้อนเมียผ้าพังจังบ่ยังอีหยังใด
บ่ได้เป็นแต่เมียข่อยดอกบันฝางก็เป็นคือกัน
ให้กับใจสะเดอลาอย่ามาจากกะตามสร้างพ่อบ่ยอมยกให้โตเจ้ายาฉุกขีน
ลองเมือง
พ่อเบาแล้วกายแล้วแก้วอีพอกูขอสูยาสิบูหรือดันดอกเลี้ยงมันบ่เป็นกาว
ลองเบิ่ง
อันเฮือนกกเฮือนเข้าพ่อขอเอาไว้สาก่อน
มาขออย่าง
ลูกพ่อเอ้ยบัดพ่อตายหมอดมวย ย่านเฮือนสนสู่บ่มี บักหากินตับกินไตกินใส่กินพุงมึงเอ้ย
โอ้มาลงน้ำมกน้ำใจแท้
อีแสนงอนสอนดามคนจอนเว่าบ่สั่ง
มามาเมียข่อย
สร้างมหากาวอ่างหาขอต่อความแท้ฟังเบิ่งความสูเว้ามีแต่เฮาไปทางผิดคิดว่ากูเป็นไผอยู่มาป่านนี้นี่สูจะไปหาเลี้ยงเถียงไปบ่ได้เกี่ยวประเดี๋ยวสันนี่โตสิโยนเข่าใส่กระบาลมึงเด้ฟ้าวลงเฮียนกูไปคันกูบ่ตายสูบ่ได้นั่งดอกกระดานเฮียนหลังนี่ของกู
ได้บักเท่า เดี๋ยวมึงนะได้ตายสมใจมึงแท้มึงแพ้คักระบอกเฮือนหลังนี้นะให้มันตายทิพย์ใส่เฮือนมึงอยู่นี่ละ
แน่นอน
รัชมี
มาแก่ๆให้กูเด้อ
ใจเย็นๆเจ้าบ่ต้องไปเว้าให้มันเสียน้ำลายเดี๋ยวผัวสุดที่รักสิเว้าเองเมียสุดที่รักของผัว
ผัวกับเมียเข้ากันปานหมาโมปอบ
อ้าว พอ
หืม
เจ้าเว้าภาษาคนบ่รู้เรื่องติฮะ เมื่อกี้เจ้าว่าจะไหนนะ
คันกูบ่ตายสูบ่ได้นั่งกระดานเฮียนกูก็แล้วกันเว้ย
ปาโท โสเป็นโสตายบ้านั่นเตี่ย
แน่นอนล่ะ
เออดีคือกันชูออกมาส่งหยังส่งหยังส่งหยังเนี่ยกูถามเนี่ย เอาใจอิบ มึงฟังกู ลูกเต้าว่าทุกคนในฐานะที่กูเป็นลูกไส้ไง
ว้าวโลด
กูจะเป็นคนเบากูเป็นคนตัดสิน
ว่าทำไมผู้ใดนั่งปากไว้แต่หึง
แน่
เอามาโลดนะ
มึงเด้อมึงเด้อมึงเด้ออีน่ะมึงเด้อ
กูละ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 ไม่พูดดอกกูละ
โอ้ยกูคืออดอีห่านี่แต่เหรอ
โอ๊ยกูเห็นหยังภาพกูเล่นพาบ้านเข้าไปในตลาด
โอ้ย อีน่าลิงแม่ไข่
โอ้ยบักหนาใหญ่หำน้อย
อ่า
ขอเสียงหน่อยพี่น้อง
โอ้ย เศร้าเนี่ย
เศร้าจังไหนพี่น้องกูนั่งตืบลืบอยู่หุ่น
มึงมากูว่ายังมึงหันอ่ะ
บักหนาใหญ่หำน้อย
ซุ่มห้องกันน้อยคือห้องกูหรอปะ ห่วยน้อยบ่น้อยซื่อๆเด้ แหลมพร้อม
เฮ้ย
มึงบ่ต้องเว้า
นี่ยัง
ฟังกูพอ
อืม
เฮือนหลังนี้โฉนดเหลือใบสุดท้ายใบเดียวแม่นบ่
แม่น
คอยต้องได้สักวันใดวันหนึ่งถ้าคอยบ่ได้เจ้ารู้ไว้ยังสิเกิดขึ้นนิสัยคอยขัดสูนมาบ่ฟังความไผบ่ฟังความไผทั้งสิ้น เจ้าจำไว้นะ ถ้าหากว่าคอยกับเมียบ่ได้ มึง มึง มึง
บาย
แล้วก็มึง อย่าหวังว่าสิได้ อยากตายหลาย คันมึงตายจะมาเอาแม่นบ่ คันบ่ให้ มึงเตรียมตัวตายแล้วบักเขา ไป
มันไปจะสร้างเมียมึงแท้ อีลูกไผ่บดี บักลูกไส้บดีพอ เจ้าคือมาเตะปากมันมังหันเจ้าคือปล่อยมันไป
โอ้กูกระซ้ำนี่มึงคือบ่ซอยกูสัตว์อ่ะ
โอ้ลูกเจ้าขาข้างนี่หันเจ้าคือบอกกับปั้นนวลปากมัน
กูกับมันกับนุ่มก็กูนี่ละ
ป้าขันบ่ไข่ข่อยบ่ค่าตกใจว่าขันข่อยสิสอกท้องแทงเขา นี่ ยอ จังสี่เลยมึงว่าบ่
อ่าน โอ้ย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 เอาแล้ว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 
เออ
หยุด มึงเก่งไหนดิ
เออ เออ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  เออ
ว่าเราจะเรียนกับมันว่าจะเรียน
เออโทษเออโรงพยาบาลศรีนครินทร์เลยกูเนี่ย
พวกอื่นเขาให้หยัง
เพปี
มึงอย่านะ มึงอย่าเก่งนะ
มาใหม่
มึงเฮ็ดหยังอีก
มาให้มึงเหยียบไหม
โอ้ย หำมึงน่ะนะอีห่าเอ้ย ห่วยกูทุ่มเทคักแน่แท้
โทษ
กูถามมึงแน่
ทุ่มเทเลย อีหยัง
ถามต่อหน้าพี่หน้าน้องนี่ละ
ถามรถ
มึงสิมาอยู่น้ำกูอีหลีตี
ให้มึงคิดเอา ขนาดว่องไงกูกับไปเฮ็ดคักพันนี้
ถามพี่น้องดูมีไผอยากให้มันมานี่บ่ไผอยากให้มันมาอยู่น้ำข่อยขอเสียงแน่ <laughs> มุดเจ้ามืออื่นเตรียมตัวถือกดา
เดี๋ยวกูซ่องมันก่อนเด้อหาพญาเอเอาปืนมาแต่ยิงกู
เดี๋ยวเดี๋ยวตัวมึงเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นไดสูว่ามันสิแม่นของคอยแต่ที่มันเป็นบ้าแห้งเลยเด้อบักสีบูนี่ก็ได้กูบ่ให้มันแล้วดอกเว้ยกูบ่สบายใจเว้ยนาทีพ่อจะไปหาผู้ใหญ่เติมจะเข้าวะ
เนี่ยเจ้าสิไปหยังล่ะพอ
กูจะไปแกล้งความไว้เลยนะมันมาลาวีกูเนี่ย
มันสิแมนบ่ล่ะพอ
คันกูอยู่นี่มันก็สิมาคมมาคู่เอาน้ำกูเบิดเอาจังสี่สนามมึงก็อยู่นี่น้องนุ่งก็อยู่นี่สนุดเฮียนหลังนี่นี่เอาให้น้องซะเนาะหล่าเนาะ
เออให้มันโหลดพอ
เดี๋ยวโตนมันเนาะ
คันให้บักซีบูบ่ยั่งแท้
บ่เบิดมึงไปเอามึงไปเอามาเนี่ยไปนั่นอยู่หัวบอลกูไป
เอายัง
ซองสีน้ำตาลดอกสโนนนั่นเปียวมา
ซ่องสีน้ำตาล
ให้สู้รักษาไว้เด้อมูนพอมูนเมียนี่กูเฮ็ดยากยากสิได้เฮียนหลังนี่กับเมียมึง แม่หยังอีก
ขี้เข็บ
ที่เคฟอยู่ใส่
ขี้เข็บอยู่เสียเจ้า
มึงกับบ่สันออก กูให้มันนอนเป็นหมู
ก็ไปเอาขวดมาใส่ไปถดองเราก็เด้อพอ เออ
พอ
เง
ถ้าจังสั่นก็เอาตามเจ้านั่นละ
เออเอาตามพ่อว่านี่ล่ะจูจะจะเว้ายากหลายความ เอาเอาไปไว้น้ำมึงอยู่นะ คันไว้น้ำกูมันก็จะมาเฉียวเอาคือเก่า
เจ้าคิดดีแล้วมันว่าพอ
คิดดีแล้วลูกล่ะ
มันสิบ่เกิดปัญหาตัว
เกิดปัญหาไก่พ่อพยาบาลเราเป็นสักขีพยานกันขืนลงขืนศาลไก่เพื่อนเบาซอยไปน้ำพยานพยาบาล
เอาคือเสียข่อยไปน้ำ
เอามันคำมันมืดกูว่ากล้าไปผู้เดียวกูว่าเห็นหงเนี่ย
โอ้ก็ได้เสียข่อยไปน้ำ
ไปไปออกก้อนกู
ไป
นาทีฟังแล้วนั่งเสือ คิดน้ำคำอายว่า ผู้พี่นั่งกะสร้างกาว่าจะเย้ยดาปนาม พ่อของตัวอีกซ้ำผู้เพิ่นลำเล่เหลียวสร้างบ่คิดเห็นคุณเข้าป่าเพิ่นหาปอน ตั้งแต่ตอนยังน้อยพ่อแม่อ้อยเอาสุยาง ซักผ้าขีตีผ้าล่างยามเจ้าเหี่ยวใส่เพ กระแสก่อนในตอนต้นสาธุชนในโจดจอ รอฟังตอนฉากหน้า ลุงป้าอย่าห่วงนอนเอ้ยเอ้ยนี่น้อง
พี่น้องเอ๋ยคิดคักๆว่าสิได้บ่เป็นไปคือว่าได้แต่ข้าเฉียดแขนโห้มทอนอยู่วางใจรัศมีหากเก็บไว้เป็นไฟเผาจูดต้องมีการแก้แค้นสาแล้วจังสิยอมย้อนพ่อปูพ่อพ่อมายืมทีไปจำน้องสิหาการว่างแผนสะสางในข้าวหนาม่วนศรัทธาอย่าเหงาง่วงห่วงนอนเด้อคุณแม่บุญได้แก่ผู้ทำกรรมได้แก่ผู้สร้างเนาะแท้แท้ผู้ใดนั่นถ้าเบิงไปสละพี่น้อง